ข้อควรปฏิบัติในการออกกำลังกาย ข้อที่หนึ่ง ทำช้าๆ และเคลื่อนให้สุดช่วงของการเคลื่อนไหว หากมีอาการบาดเจ็บ ควรหลีกเลี่ยงการทำท่าทางนั้นๆ และปรึกษานักกายภาพบำบัดเจ้าของไข้ ว่าท่าที่ทำนั้นถูกต้องหรือไม่ ข้อที่สอง หากรู้สึกเหนื่อย สามารถหยุดพักและทำต่อได้เมื่อไหว ญาติควรสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ข้อที่สาม ไม่ควรกลั้นหายใจระหว่างออกกำลังกาย ข้อที่สี่ ควรทำอย่างน้อยท่าละ ยี่สิบ ครั้งต่อวัน วันละสองรอบ เพื่อป้องกันข้อติดและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ท่าออกกำลังกายแขน ท่าที่หนึ่ง ท่ายกแขนขึ้นลง ท่าเริ่มต้น ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย มือทั้งสองวางแนบลำตัว ออกแรงยกแขนข้างมีแรงขึ้นให้สุดช่วง โดยข้อศอกตรงและวางแขนลง ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สอง ท่ากางแขนหุบแขน ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย แขนทั้งสองข้างวางแนบลำตัว ออกแรงกางแขนข้างที่มีแรงขึ้นให้สุดช่วง แล้วหุบแขนลงแนบลำตัว ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สาม ท่าแตะไหล่กางแขน ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ยกมือฝั่งมีแรงไปแตะไหล่ด้านตรงข้าม แล้วผายมือออกด้านข้างจนสุดช่วง โดยที่ให้ศอกตรง ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สี่ ท่าชกลม ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย งอศอก เก้าสิบ องศา จากนั้นเหยียดข้อศอกขึ้นด้านบนให้สุดช่วง โดยให้หัวไหล่ตั้งฉากกับเตียง แล้ววางศอกลงที่เดิม ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่ห้า ท่างอศอกเหยียดศอก ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ออกแรงงอแขนข้างที่มีแรงเข้ามาให้สุดช่วง จากนั้นเหยียดศอกออกให้แขนชิดพื้น ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าออกกำลังกายขา ท่าที่หนึ่ง ท่างอเข่าเหยียดเข่า ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ออกแรงงอเข่าข้างที่มีแรงเข้ามาให้สุดช่วง จากนั้นเหยียดขาออกจนเข่าตรง ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สอง ท่ากางขาหุบขา ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ออกแรงกางขาข้างที่มีแรงประมาณ สี่สิบห้า องศา โดยที่เข่าเหยียดตรง จากนั้นหุบขากลับมาที่เดิม ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สาม ท่ายกขาขึ้นลง ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง จากนั้นออกแรงยกขาข้างที่มีแรงขึ้นแล้วลง ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สี่ ท่ายกสะโพก ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้าง จากนั้นออกแรงยกสะโพกขึ้นจากเตียง แล้ววางสะโพกลง ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งค่ะ